อ่าสวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมีสินค้ามาแกะกล่อง อีกแล้วนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีมือเลอะหน่อยครับพอดีหนู ติดน้ำมันเครื่องทำรถอยู่เนาะ นะครับนะ เข้ามาถึงเราก็แกะดูกันเลยนะครับ ว่ามันคืออะไรนะฮะ ปึ๊บ มาแกะกันมาเลยครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บอืม นะครับ อะไรเนี่ย Make in Thailand ด้วย ปึ๊บอ่าแกะกันมา โอ้แพ็คมาดี นะครับ หมดยัง แค่นี้เนาะ เนื้อวัสดุ ขอดูหน่อยเนาะเป็นกระจกนะครับตัวนี้เป็นกระจกมองข้างมอเตอร์ไซค์ Honda Phantom สองร้อย นะครับเป็นของ ไม่ใช่ของแท้นะ นะครับไม่ใช่ของแท้นะครับเป็นของเลียนแบบ นะครับก็ ประมาณนี้เนาะ นะครับเป็นของเลียนแบบนะครับเป็นของของแท้ ตัวนี้น่าจะเป็น พลาสติกมั้ง หรือไม่ก็ เอ บี เอส อ่ะ เพราะของแท้เป็นน่าจะเป็นเหล็กนะที่ตัวตัวเก่าผม นะครับของแท้จะเป็นเหล็กถ้าจะไม่ผิดนะ ตามราคาครับของแท้มันแพงมาก นะครับไม่ไหว อันนี้ซื้อมา เท่าไหร่อ่ะตัวนี้ ตัวนี้จำไม่ได้ละสองร้อย สองเอ้ยสามร้อยกว่าบาทนะ นะครับสามร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาทนี่แหละจำไม่สามสามร้อย สามร้อยยี่สิบหกสามร้อยยี่สิบแปดอะไรพวกนี้นะครับ นี่ครับนะครับก็ ก็โอเคอยู่นะ ของใหม่มันยังดูสวยนะครับเป็นการชุบโครเมียม นะฮะฟังเสียง เป็นเนื้อพลาสติก เอ บี เอส ทำนองนั้นแหละนะครับ แต่จะสู้ของแท้มันคงเป็นไม่ได้แหละนะครับ นะฮะก็ ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ว่ามันจะมาเราเราเราเทียบของแท้ไม่ได้อยู่แล้วแหละเนาะ เราเรื่องนี้ นะครับแต่ว่า เพราะของแท้อย่างที่บอกราคามันสูงมากเราสู้ไม่ไหวหรอกนะครับก็เอาไว้อย่างน้อยเราก็เอาไว้มองได้นะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับผม